โอ้โห รวงข้าว เป็นสาวเป็นแซ่ทำไมนอนตื่นสายอย่างงี้เที่ยงป่านนี้แล้วเพิ่งตื่นเหรอ โอ้ยลูกสาวบ้านนี้นอนกินบ้านกินเมืองจริงๆไม่ได้เรื่องจริงๆ เฮ้ยข้าวนี่นะวันนี้ตื่นเช้าด้วยอะล้างรถใครเนี่ย
เอ้าป้าโอสวัสดีค่ะ
แหม วันนี้ตื่นเช้านะรวงข้าวฝนคงจะตกหาใหญ่เลยนะวันนี้ล้างรถใครเนี่ย
รถข้าวเนี่ยแหละค่ะ ที่ข้าวตื่นเช้าเนี่ย ก็เพราะว่าแม่ตาบอกให้ตื่นเช้าหน่อย ก็เพราะว่ามีบางคนที่เขาอะเมาว่าข้าวนอนตื่นสายนะคะ หาว่าข้าวไม่ทำงานด้วย
แล้วนี่รถใครล่ะเนี่ย
เมื่อกี้ข้าวก็บอกไปแล้วไงคะป้าโอว่ารถข้าวเพิ่งซื้อมาสองวันเองค่ะ
งานการไม่ทำเอาเงินที่ไหนมาผ่อนละเราน่ะเรียนจบต้องนานแล้วทำไมขี้เกียจสันหลังง่าวอย่างนี้ละเราอะคิดจะเกาะแม่กินไปถึงไหนฮะเอาอย่างลูกป้าสิทำงานบริษัทมั่นคง
อ๋อ ข้าวไม่ได้ผ่อนหรอกค่ะ ข้าวซื้อเงินสด
โอ๊ย <laughs> ไม่มีทางหรอกลดราคาเป็นล้านเนี่ยอย่ามาแต่งเรื่องหลอกป้าเลยโกหกมันผิดศีลข้อที่สี่รู้หรือเปล่า
ข้าวไม่ได้โกหกหรอกค่ะตายืนยันได้
จะเป็นไปได้ยังไงนอนกินบ้านกินเมืองทุกวันเลยวันๆนะเห็นแต่หมกตัวอยู่แต่ในบ้านจะมีปัญญาซื้อรถเงินสดได้ไงว่าแต่ไม่มีงานทำอย่างเงี้ย บอกป้าได้นะข้าวลูกสาวป้าน่ะทำงานเป็นเสมียนโรงงานอยู่ถ้าอยากได้งานน่ะเดี๋ยวให้ลูกสาวป้าฝากให้ก็ได้นะงานมั่นคงนะ
ข้าวอ่ะเขามีงานทำตั้งนานแล้วนะคะโอ
ใช่ใช่ทุกวันนี้ข้าวเขาก็ทำงานอยู่นะครับ
ทำงานอะไรวันๆฉันเห็นอยู่แต่ในบ้าน
ก็งานของข้าวเขาไม่เหมือนคนอื่นนี่ครับ
งานของข้าวอ่ะเขาทำในห้องนอนได้ค่ะโอ
งานอะไรอย่ามาโม้หน่อยเลย
โหป้าโอคือหนูพูดไปป้าก็ไม่รู้จักหรอกค่ะ
ยินดีกับหนึ่งล้านซับด้วยนะข้าว สุดยอดมากๆเลยอะวันนี้พี่แชมป์ตั้งใจจะมาแสดงความยินดี เดี๋ยวพาไปฉลองนะ
พูดอะไรกันอะฟังไม่เห็นรู้เรื่องเลยร้านส่งร้านซับคืออะไร
ข้าวอ่ะเขา cast เกมอ่ะโอ
แคสเกมอะไรไม่เห็นรู้จัก
มันก็คือเล่นเกมให้คนอื่นเขาดูไงคะป้าโอ
ข้าวเนี่ยเขาเป็นเกมเมอร์มือหนึ่งเลยนะครับ มี เอฟ ซี ติดตามเพียบเลย
อะไรเล่นเกมไร้สาระแล้วมันจะได้ตังค์ได้ไง
แต่ข้าวก็ได้ตังค์จริงๆนะโอทุกวันนี้ตาก็เกาะลูกกินอยู่นี่แหละ
งานสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยที่ป้าโอทำแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ สมัยนี้เราสามารถเชื่อมโลกทั้งใบไว้ที่บ้านได้เลย
ที่เห็นข้าวก็นอนตื่นสายบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าเขาต้องทำงานตอนกลางคืนเขาบอกว่าเล่นเกมตอนกลางคืนอ่ะคนดูเขาเยอะกว่ากลางวันน่ะทำให้รายได้ของข้าวอ่ะเขาเยอะตามขึ้นไปด้วยอะสิและอีกอย่างข้าวเขาก็
มันก็
cast เกมตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเขาก็เลยมีเงินเก็บซื้อรถเงินสดได้ไง
ข้าวอะเก่งมากเลยนะ เป็นไอดอลของพี่แชมป์เลย
พี่แชมป์อะเก่งที่สุดเลยค่ะ
เอ้า ชมกันเองแบบนี้ก็เขินเลยนะเนี่ย
โอ๊ยเล่นเกมอ่ะจะได้เงินสักกี่บาทกันเชียวดูลูกป้านี่ทำงานบริษัทมั่นคงได้เงินเดือนต้องเดือนละหมื่นห้าเชียวนะ ของข้าวอ่ะห้าพันถึงหรือเปล่า
ข้าวได้ไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะป้าโอ เดือนละแค่สองสามแสนเองค่ะ
ฮะสองสามแสนเลยเหรอ
โถข้าวก็ถ่อมตนไป เดือนหนึ่งได้ตั้งห้าแสนเลยไม่ใช่หรอ
ฮะ ห้าแสนเลยเหรอโอ้โห เฮ้ย cast เกมนี่มันได้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยเออ มีงานทำก็ดีแล้วเนาะ ป้าจะได้หมดห่วง
ขอบคุณนะคะป้าโอที่คอยเป็นห่วงหนูตลอดเวลา ขนาดแม่ตายังไม่ห่วงข้าวขนาดนี้เลยค่ะ
อ้าวพอแล้วลูก
<laughs> งั้นป้าขอตัวไปสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนะเอ้ย
ดีเลยครับป้าโอสวดมนต์เยอะๆจิตใจจะได้สงบนะครับ
ไม่ได้ส่งเสียแต่ก็ชอบสงสัยจังเลยเนาะ
ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้กับป้าข้างบ้านหน่อยได้ไหมครับ